เดียนอันนี้น่ากลัวกว่า ถ้าเกลียดฉันขนาดนั้นทำไมถึงได้หมกมุ่นกับฉันนะคะยาตุบทุกคนคิดว่าเยเลนาทำอะไร มาต่อค่ะ ตอนที่แล้วก็คือตัดจบที่พระเอกบอกว่า ผมจะไม่มาพบคุณอีก นางเอกก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่าตอนนี้นางเอกก็คืออยู่บ้านที่พระเอกให้มาพัก คุณมิสาเป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่ามิสาก็เปิดประตูให้เข้ามา ได้ยินว่าคุณโทโมยะเป็น stalker เหรอ ฉันจะเป็นคนเฝ้าคุณมิสาเองค่ะ คุณไม่ต้องกลัว หัวหน้าได้ติดต่อคุณมิกุไปไหมคะ คือตื่นมาฉันก็เห็นไลน์พี่แล้วก็เลยรีบมาเลยค่ะ ทันใดนั้นมีสายเข้าหามิสาสวัสดีค่ะมีอะไรเหรอคะ เอ๊ะค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวรีบไป มิกุก็งงใครโทรมาเหรอคะ อะไรเหรอคะ ไปกันเถอะค่ะ สองคนก็วิ่งออกไปข้างนอก อ่า มาที่โรงพยาบาล ปรากฏว่ามาหาคุณหัวหน้า เมื่อเช้าหัวหน้าซูซูกิมาหาจริงๆเหรอคะ หัวหน้าก็เลยหยิบซองจดหมายออกมาแล้วบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะพระเอกอ่ะแวะมาหาและแนะนำหมอเฉพาะทางให้บอกว่าเขาเก่งมากให้ไปรักษาที่นี่แล้วก็จัดการเรื่องราวให้ ฉันก็เลยได้ย้ายโรงพยาบาลไปผ่าตัดที่นู่นค่ะ นางเอกก็ตกใจผ่าตัดเหรอคะ มันรักษาได้เหรอคะ ตัดภาพไปที่นางเอกชีวิตที่แล้ว เซลล์มะเร็งอ่ะมันลามไปอวัยวะอื่นแล้ว มันคือการแพร่กระจายแล้ว เพราะฉะนั้นมันตัดก็เอาออกได้ไม่หมด ฉันไม่นึกเลยว่าการจับกิ๊กจะมีประโยชน์แบบนี้ ฉันถึงได้ตรวจเจอเร็วแบบนี้ หมอดุฉันแล้วว่าถ้ามาช้ากว่านี้อ่ะอาจจะรักษาไม่ทันแล้วเฮ้ยนางเอกก็แบบซึ้งร้องไห้ มันเปลี่ยนไปแล้วใช่นะเขายังชั่วค่ะโอ้ไม่เห็นต้องร้องไห้เลยคุณมิซา ทั้งสองคนก็คือเยี่ยมหัวหน้าเสร็จก็เดินออกมาข้างนอก คุณมิกุคะฉันติดต่อหัวหน้าไม่ได้เลย ไม่มีใครติดต่อได้เหมือนกันค่ะ งั้นฉันลองไปถามพ่อดูดีกว่า ก็ย้อนเหตุการณ์กลับไปพระเอกอะไปพบกับพระรองที่เราสงสัยว่าไปพบทำไม ผมอยากให้คุณช่วยระวังคุณเรนะนะ เอซากะล่ะครับ พระเอกก็หยิบเอกสารซองจดหมายขึ้นมา อันนี้ครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผม ใช้มันเพื่อคุณมิสาด้วยนะครับ ผมสัญญากับเขาว่าจะไม่เปิด จนกว่าจะถึงเวลาฉุกเฉินที่ต้องใช้ แต่ผมกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมิสะ เปิดดูเหรอคะใชใช่ครับ เปิดดู แล้วข้างในมันก็เป็นพะลองก็เทออกมา มีทั้งบัตร เอ ที เอ็ม สมุดฝากเงินธนาคาร มีเงินอยู่ในนั้นตั้งร้อยห้าสิบล้านเยน โอ้โห อย่างรวย คุณซูซูกิคิดอะไรอยู่กันแน่นะครับ แถมหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ มิกูบอก ตัดภาพมาที่พระเอกอยู่ที่เมืองโทยามะกำลังเซ็นเช่ารถอยู่ว่าโอเค เอารถรุ่นไหน มันจะมีฉากตั้งแต่ อี พี ต้นๆไหมมันมีเหตุการณ์อุ้ยไม่อยาก spoil เผื่อทุกคนลืมก็จะได้แบบตื่นเต้นใหม่เอาเนาะ ย้อนกลับไปในชีวิตที่แล้วพระเอกก็มาที่เมืองนี้เหมือนกัน มาเช่ารถแบบเดิม แต่ว่าในชีวิตที่แล้วคือพระเอกมาด้วยความสิ้นหวังเพราะว่าเอาโกฐกระดูกของนางเอกกลับมาด้วย ตัดภาพมาแม่ของไอ้คู่มั่น แม่รีบตื่นเร็วๆสิ คือยายเลนะก็มาเฝ้าไข้ด้วยนะ เอาผ้ามาชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดตัวแม่ เช็ดไปเช็ดมาก็พูดเสียมไปด้วยว่าหนูจะดูแลคุณแม่เองค่ะ แม่รู้ไหมคะว่าทำไมแม่ต้องกลายมาเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าคนคนหนึ่งนางมารร้ายชัดๆเลยนะคะ ไอ้คู่มันก็ถอนหายใจเศร้าใจแล้วก็ดูมือถืออ้าวเห็นว่าพระเอกอะโทรมาตั้งหลายสาย แล้วก็ส่งข้อความมาว่าติดต่อกลับด้วย ผมได้รับแจ้งว่าคุณไม่ได้ไปทำงานที่บริษัทหลายวัน ขาดโดยไม่แจ้งมาทีนึงเนี่ยถ้ายังไม่ไปอีกอาจจะโดนไล่ออกได้นะครับเสือก พอคู่มั่นบอกพระเอกเลยบอกว่าแล้วไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนแดกแล้วมันยุ่งอะไรด้วยวะเดี๋ยวฆ่ามันเลยตะโกนขนาดนี้อยู่โรงพยาบาลปะพี่ผมจะจ่ายค่าชดเชยที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณเผชิญให้และผมจะดูแลการทำงานของคุณในบริษัทให้ดีที่สุดแกคิดว่าเงินจะซื้อฉันได้เหรอตอนนี้ผมอยู่ที่โทยามะแกไปบ้านเกิดมิสะทำไมแกอยู่กับมิสะเหรอผมขอโอกาสต่อรองกับคุณได้ไหมผมอยากให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทันใดนั้นมันก็คุยเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้ามาในห้องคุยกับใครเหรอเยเรนะถามไม่พูดไม่จาหยิบเสื้อกันหนาวมาคิดจะทำอะไรมันหยิบมีดค่ะแล้วก็ใส่พกใส่ติดตัวจะไปหามิสะเหรอจะไปไหนอะโทยามะก็พูดบ่อยๆแล้วก็เดินหนีไปเลยแล้วก็ปล่อยให้ยายเลนะคืออยู่เฝ้าแม่ตัดภาพมาที่นางเอกกับมิกุก็คือกลับมาถึงบ้านพอดีเอ๊ะเขาหายไปไหนของเขานะก็ยังไม่มีใครสามารถติดต่อพระเอกได้ตอนนี้นะอ๋อเจอแล้วค่ะคุณมิสะนี่ค่ะคอมพี่ทุกคนก็จะเข้าคอมพระเอกดูว่ามีข้อมูลอะไรไหมที่พระเอกจะไปที่ไหนปรากฏว่ามันต้องใส่รหัสผ่านมิกุก็เลยบอกว่ามาค่ะฉันจัดการเองรหัสผ่านก็คือเต่างอยเออก็พิมพ์เต่างอยตึ๊ดเขาได้แล้วทันใดนั้นก็เปิดมาเป็นภาพแบบ history ว่าพระเอกอะเข้าหน้าที่มันเป็นแบบจองตั๋วเครื่องบินฉันจะถามพ่อดูค่ะว่าพี่มีแผนไปทำงานที่โทยามะหรือเปล่านางเอกก็เลยไล่ดูในคอมมันมีอะไรอยู่ในคอมพระเอกบ้างก็เปิดไปเจอปฏิทินปรากฏว่าปฏิทินต่างๆเนี่ยพระเอกก็จดแต่ละอีเวนต์เหมือนกันที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับที่นางเอกจดในสมุดตัวเองตั้งแต่งานเลี้ยงรุ่นงานชิมอาหารไร่องุ่นงานแต่งอย่างเงี้ยหลังงานศพอะไรอย่างเงี้ยพระเอกรู้เรื่องราวนี้ด้วยเหรออ่ะทีนี้ก็ตัดภาพมาที่พระเอก <gasps> หล่อมาก ตัดภาพมาที่พระเอกในชีวิตก่อนก็คือหลังจากจัดงานศพให้นางเอกก็เอาโกศนางเอกนะคะกลับไปที่บ้านเกิดแล้วก็ไปแวะหาคุณยายของนางเอกแล้วพระเอกก็คือจัดการให้เช็คกับผู้ดูแลผู้สูงอายุเป็นเช็คเงินสดห้าสิบล้านเยนอุ้ยเปเวอร์ให้ดูแลคุณยายเพราะว่าชีวิตที่แล้วคือนางเอกทำประกันเพราะเผื่อตัวเองเป็นอะไรไปคุณยายก็จะได้มีเงินมีทองใช้ภาพสวยมากเลยค่ะอีซาวดี mood ดีมากเหมือนภาพยนตร์มากตัดภาพมาที่ยายเรนะที่กำลังนั่งเฝ้าแม่ผัวต่อนะคุณโทโมยะบอกว่าจะไปโทยามะคุณแม่คิดว่าไงคะคุณโทโมยะจะคอมิสะไหม <gasps> หนูว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ออกจะน่าเบื่อไปหน่อย <gasps> เธอหมายความว่าถ้าคอนางเอกง่ายๆมันก็ไม่สนุกอย่างนี้เหรอทันใดนั้นคุณแม่คุณแม่ฟื้นแล้วเหรอคะคุณแม่ลืมตาแล้วแบบเบิกเน่ตาแม่คือลอยขึ้นข้างบนฉันนึกว่าชักแล้วนะเนี่ยหนูซื้อแอปเปิลอร่อยๆมาไว้กินกับคุณแม่เนี่ยค่ะเดี๋ยวหนูปอกให้นะคะเลนะดูแม่ก่อนลูกดูแม่ก่อนแม่โอเคเปล่าเนี่ยโกโก หกคุณแม่พูดว่าอะไรนะคะเธอโกหกนางสารเลวเธอโกหกฉันอย่าเลยนะหันกลับมา หมายถึงเรื่องลูกเหรอคะอยากจะมีกี่คนก็ได้อยากจะมีตอนไหนก็ได้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยถ้าคุณโทโมยะมีเงินเลี้ยงนะคะ แม่ด่าต่อไม่รอจังหวะนางปีศาจไม่ใช่แม่ไม่ได้มีแรงพูดขนาดนี้หมายถึงหนูเหรอคะ คุณแม่คะปีศาจอะไม่ใช่หนูแต่เป็นมิสะค่ะนั่งม่านแม่ top form ด่าต่อไม่พักแล้วนะอย่าเลยนะเราไม่ได้ ด่าตูเยอะขนาดนี้หยุดพูดสักทีทำไมถึงด่ากันแบบนี้ล่ะคะไหนแม่บอกว่าอยากได้ลูกสาวไหนบอกว่าจะพากันไปช้อปปิ้งออกไปห้ามเข้าใกล้โทโมยะคุงกำลังจะเห็นใจคุณแม่แล้วเชียวคุณแม่ก็อยากได้แค่หลานสินะคุณแม่กำลังจะยกมือเอื้อมไปกดปุ่มเรียกพยาบาลอย่าเลยนะปัดทิ้ง <laughs> ฉันไม่ใช่แม่แกยะตุบทุกคนคิดว่าเยเลนาทำอะไรภาพก็ตัดฉากมาค่ะอ่าพระเอกคือไปไหว้หลุมศพของพ่อนางเอกแล้วก็เอาดอกไม้ไปไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคุณพ่อคุณมิสะได้ใช้ชีวิตมาเป็นอย่างดีเพราะคุณพ่อผมเลยได้พบกับคุณมิสะชีวิตครั้งที่สองของลูกสาวคุณพ่อผมจะเป็นคนปกป้องไว้เองทันใดนั้นไอ้โทโมยะก็เดินเข้ามาไอ้นี่ก็มองแรงพระเอกก็หันไปเราไปที่ที่หนึ่งกันเห็นไหมไอ้โทโมยะมันพกมีดมาด้วยทำไมฉันต้องนั่งรถไปกับแกด้วยตอบสิวะพระเอกฉันไม่ตอบจ้ะแล้วบักนี่ก็ไม่มีทางเลือกเด้อไม่งั้นต้องเดินไปเด้อพระเอกก็พาขับรถตามอุโมงค์ไปเรื่อยๆไม่พูดไม่จาบอกไว้ก่อนนะถึงมิสาจะขอโทษฉันก็ไม่ให้อภัยโดนหักหลังซะขนาดนี้พระเอกเลยบอกคนที่โดนคือนางเอกจ้าไม่ใช่มึงจ้า อุ๊ยพูดไม่พอถ้าตัวเองมีความสุขแล้วต่อให้คนอื่นจะมีทุกข์ก็ช่างปะไรอย่างนั้นเหรอคุณคิดแบบนั้นไหมถ้าคิดแบบนั้นแกก็โคตรเลวคนนะไอ้นี่บอกงั้นคุณก็น่าจะเห็นด้วยกับผมผมก็คิดแบบนั้นแหละถ้าคนที่ผมรักมีความสุขต่อให้คุณเป็นทุกข์ผมก็ไม่สนใจเอ้ย เธอคิดว่าพระเอกจะทำอะไรถ้าคนที่ผมรักถูกคอผมก็จะคอคนร้ายโดยไม่ลังเลแล้วพระเอกก็เหยียบเร็วขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมทุกคนจำฉากนั้นได้ไหมมันจะมีอยู่ในตอนต้นๆเลยว้ายขอจริงฉันว่าไม่ทันเนี่ยฉันว่าพระเอกคือหลบแล้วก็ตกไปแล้วนะเนี่ยคือนางเอกมายืนขวางทางรถอันตรายมากเวอร์เกือบตุยทั้งหมดแล้วล่ะทันใดนั้นพระเอกก็ตกใจมากรีบลงมาจากรถคุณมิสาคุณเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคไหมนางเอกปัดมือออก มิสาไม่สนใจไล่โทโมยะลงจากรถคว่ำอยู่ข้างทางรีบขึ้นรถค่ะหันไปสั่งพระเอกพระเอกก็รีบมาขึ้นรถรีบลุกรีบลุกเขาจะหนีมึงแล้วเนี่ย <laughs> รีบลุกไปเลยค่ะเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าแกลุกช้ามิสาจะไปไหนโอ้ยเนาะแล้วฉันล่ะก็แกลุกช้าไงเออมิสาตัดภาพมาที่บนรถคือพระเอกหันไปมองนางเอกนางเอกกำลังบึ้งตึงอยู่พระเอกก็พานางเอกมาที่จุดจอดรถที่หนึ่งนางเอกก็เลยถามคุณคิดจะทำอะไรคุณคิดจะทำบ้าอะไรกันแน่ฮะพระเอกมองหน้าไม่ตอบไม่พูดไม่จางั้นฉันถามใหม่คุณเคยตุยมาก่อนใช่ไหมคุณประสบอุบัติเหตุที่สะพานนั่นในปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมพระเอกฉันปากกึกแต่ตอนนี้ไม่พูดไม่จาเปิดประตูรถออกไปถ้าฉันเป็นมิสาฉันหันไปถามคือมาตอบ <laughs> ปากกึกตี้พระเอกบอกว่าในชีวิตครั้งแรกผมมีโอกาสตั้งหลายครั้งที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับคุณที่จะสามารถช่วยเหลือคุณได้ก็ตัดภาพไปตั้งแต่สมัยมหาลัยเลยถ้าตอนนั้นผมเข้าไปทักคุณตอนนั้นตอนนู้นตอนนั้นพระเอกก็ย้อนย้อนกลับไปเรื่อยๆผมจะทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ผมก็ไม่ทำมันมันก็ใช่ไงเพราะเขามีผัวแล้ว <gasps> จนกระทั่งคุณตุยเห็นไหมต่อหน้าต่อตาพระเอกพระเอกคือช็อกอ่ะหลังจากนางเอกตุยพระเอกฉันก็คือช้ำใจมากตัดภาพมาในอดีตพระเอกฉันขับรถมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเศร้าใจถ้าหากเราเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง หักหลบรถตกสะพานไปเลยจ้าแล้วก็ตุยคุณมาโทยามะทำไมคะนางเอกเดินไปถามผมอยากให้คุณได้พักผ่อนในที่ที่คุณสบายใจ อุ้ยเกิดมาจะมีใครทำอะไรให้ฉันขนาดนี้ไหมไม่ใช่พ่อใช่แม่นะนี่พระเอกกับทุ่มเทเวอร์พอใจหรือยังครับผมน่าจะตอบข้อสงสัยคุณได้แล้วนะคุณกลับไปโตเกียวเถอะคุณพูดอะไรคะถ้าคุณหัวหน้าผ่าตัดเสร็จก็น่าจะหายดีแต่ว่าถ้าไม่มีตัวแทนอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วต่อไปคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงไปตลอดคุณก็เลยคิดจะตุยไปพร้อมกับโทโมยะคุงอย่างนั้นเหรอคุณคิดจะทำแบบนั้นใช่ไหมแล้วคุณจะได้เป็นอิสระพอสักทีนางเอกวีนแล้วคุณเอาชนะพวกเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณอะไม่ใช่นางร้ายเต็มตัวผมจะร้ายให้คุณเองเลิกทำตัวเป็นพระเอกสักทีเออ ผมเป็นห่วงคุณมาตลอดกำลังจะสารภาพความในใจกันแล้วต่างๆนานาแต่ว่าผมไม่สามารถเข้าไปมีบทบาทในเรื่องราวชีวิตคุณได้เลยผมนั่งที่แท็กซี่ของคุณพ่อคุณเพื่อที่จะกลับมาหาคุณซึ่งก็หลังจากพระเอกตกน้ำตุยไปเนี่ยพระเอกก็พบว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ในรถแท็กซี่ผมไปได้ทุกที่ตามที่ใจคุณปรารถนาไปสวรรค์ไหมหรือว่ายังมีเรื่องติดค้างในใจอยู่คุยคุยไปได้สักพักพระเอกเริ่มแบบเอะใจว่าผมเคยเจอคุณลุงที่มหาลัยใช่ไหมครับคุณพ่อของคุณมิสาเหรอครับคุณพ่อเลยบอกขอบคุณนะที่มาหากันถึงโทยามะคราวนี้ลุงจะเป็นคนนำทางไปเองและคุณลุงก็ใส่เกียร์ speed แล้วก็ภาพตัดมาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในชีวิตใหม่อยู่ที่กลางสี่แยกพระเอกก็เลยหันหน้าไปดูก็ปรากฏว่าเห็นจอ แอล อี ดี ต่างๆเนี่ยโอลิมปิก Japan สองพันยี่สิบ ผมได้ย้อนเวลากลับมาแล้วนี่เองทีนี้พระเอกก็ใช้ชีวิตปกติกำลังจะเข้าบริษัทไปทำงานพอลิฟต์เปิดออกเท่านั้นแหละนางเอกก็คือวิ่งมาจากไหนไม่รู้มาชนพระเอกในลิฟต์ก็คือ อี พี แรกที่เจอกันเลยถึงว่าพระเอกอะดูหน้าแบบคิดอะไรสักอย่างในใจผมไม่มีอะไรติดค้างแล้วในชีวิตที่สองหัวหน้าไม่เข้าใจอะไรเลยนางเอกฉันเริ่มร้องไห้แล้วฉันไม่ยอมค่ะชีวิตครั้งที่สองของฉันมันต้องมีทางออกอื่นแน่ฉันจะไม่ยอมให้สองคนนั้นมาทำลายชีวิตเราต่อให้โชคชะตาจะบัดซบแค่ไหนมันก็ต้องมีทางออกแน่ๆนางเอกก็พรั่งพรูระบายความในใจออกมาและก็บอกว่า ฉันรักคุณนะคะพระเอกฉันจากเมื่อกี้หน้านิ่งๆอยู่ดีๆห้องไห้แล้วจ้ะน้ำตาไหลพรากนางเอกก็เลยเข้าไปสวมกอดพระเอกแล้วก็ร้องไห้ต่อหน้าหุบเขาหิมะเป็นพยานเออตัดภาพมาที่บักโทโมยะจังหวะนรกกำลังจะโทรหาคนมาช่วยปรากฏว่าแบตหมดแม่เมยไอ้นี่สะบดใครก็ได้ช่วยด้วยเว้ยแต่วิวสวยมากเลิศมาก location ตัดภาพมาต่อยายเลนะมันตามมาที่เมืองนี้เหรอเดินชมวิวไปด้วยร้องเพลงไปด้วยร้องเพราะนะแต่มันออกหลอนๆนิดนึงภาพก็ตัดนึกย้อนไปตอนเด็กเลนาและมิสาก็คือจูงมือกันไปโรงเรียนเนาะแล้วก็สะพายกระเป๋าเก่าๆกระเป๋าห้างๆของนางมิสาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีแต่เราสองคนในห้องที่ใช้กระเป๋าเก่าๆแบบนี้ฉันน่ะมีกระเป๋าใบใหม่นะพ่อกับแม่ซื้อกระเป๋าใบใหม่เอี่ยมให้ฉันเลยฉันเห็นว่าเพื่อนในห้องไม่มีเงินฉันเห็นแล้วสงสารก็เลยเอาไปแลกกับเขาน่ะยายเลนาก็คือขี้ตั๋วแต่เด็กทันใดนั้นมันก็เดินผ่านร้าน gift shop ก็เห็นพนักงานอยู่ในร้านนี่แม่ของฉันนางก็ชี้ไปผู้หญิงคนนั้นก็เห็นเด็กๆอยู่ข้างหน้าก็เลยหันมายิ้มแล้วก็โบกมือให้แม่ฉันสวยใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยส่วนพ่อฉันน่ะทำงานที่สถานีโทรทัศน์ในโตเกียวแหละแต่ฉันน่ะไม่เหงาหรอกเพราะว่าพ่อจะโทรมาหาฉันแถมยังส่งของขวัญมาให้ตั้งเยอะตั๋วเป็นเรื่องเป็นราวอุ้ยดีอ่ะมิสาบอก เลนะจังน่าอิจฉาจัง อ้าวพ่อคะ มิสาก็เดินจูงมือไปกับพ่อ เลนะก็เลยต้องเดินต่อคนเดียว ตัดภาพมาปัจจุบัน มันก็จำเหตุการณ์ตรงนี้ได้ที่เคยเดินผ่านตรอกไดอากอนตรงนี้ก็น้ำตาไหลว่าแบบมันไม่เคยมีใครไม่เคยมีความสุขอะไรแบบนี้เลย ต่อมาที่นางเอกกับพระเอกยังไม่ไปไหนจ้ามาเดินชมวิวกันต่อที่ชายหาด นางเอกฉันก็คือจับเข็มขัดพระเอกไว้ พระเอกบอกว่าผมเดินไม่ถนัด ฉันจะจับไว้ค่ะ คุณจะได้ไม่เตลิดไปคิดอะไรบ้าๆอีก คุณแอบไปหายายโดยไม่บอกฉันใช่ไหมคะ คุณน่ะเอาแต่หลอกฉันที่บอกว่าเปลี่ยนใจไม่ชอบฉันแล้วน่ะ จะไม่มาเจอกันอีกแล้ว คุณถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ บทแบลเริ่มมา พระเอกก็เฮ้ย แล้วคุณคิดยังไงกับฉันกันแน่ ขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ ก็ฉันอยากได้ยินจากปากคุณนี่ นางเอกบอก เออ เฮ้อ พระเอกฉันถอนหายใจมาแบลอะไรตอนนี้เนาะ คนกำลังเครียดอยู่ เออ ทันใดนั้นกำลังงอนกันอยู่ ก็มีสายโทรเข้ามาจากมิกุ เจอพี่ฉันแล้วใช่ไหมคะ เจอแล้วค่ะ จับไว้ไม่ปล่อยเลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณเรนะจังอยู่ด้วยไหมคะ ฮะ นางเอกก็ตกใจทำไมถึงถามถึงเรนะ คือฉันเห็นเรนะลงใน ไอ จี อะค่ะ นางเอกก็เลยรีบเปิดรูปดู ไอ จี นะคะ ก็เห็นยายเลนะไปถ่ายรูปกับยายของนางเอกแล้วก็อัพลง ไอ จี ตัดภาพมายายเลนะคือกำลังเข็นรถคุณยายนะคะท่ามกลางหิมะหนาวนะยายแต่ทนหน่อยนะคะเดี๋ยวก็สบายแล้วนางก็บ่นถึงว่าหลานคุณยายอะทำให้ใจหนูต้องแตกสลายและนางก็หยุดรถเข็นอยู่ตรงที่มันเป็นทางลาดพอดีไม่นะเลนะตัดภาพมาหานางเอกก็คือรู้แล้วว่ายายเลนะไปหายายที่โรงพยาบาลก็เลยรีบบึ่งรถมาโรงพยาบาลสตาฟที่โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าหาไม่เจอเลยค่ะทุกคนก็เลยได้รีบวิ่งกันออกตามหาท่ามกลางหิมะคุณยายคุณยายอยู่ไหนคะคุณยายคุณยายอยู่ไหนคะจนกระทั่งวิ่งฝ่าต้นไม้ไปเห็นว่ามีรถเข็นคุณยายอ่ะจอดอิงไว้กับต้นไม้พระเอกก็เดินไปดูรถเข็นหันมาอีกทีคือนางเอกหายไปแล้วพระเอกก็เลยวิ่งตามหานางเอกอีกตัดภาพมาหานางเอกนางเอกก็คือวิ่งหาไปเรื่อยๆปรากฏว่าเห็นยายเลนะยืนอยู่ตรงข้ามมิซาเราได้เจอกันสักทีนะและนางก็ยิ้มเย็นๆเว้ยยายฉันอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้นะเธอทำอะไรยายฉันนางเอกรีบวิ่งเข้าไปหาทำไมถึงทำแบบนี้ตอนที่แม่เธอตุยตอนปสองที่ฉันเข้าไปปลอบใจของเธอฉันคิดว่าชีวิตเธอจะน่าสงสารเหมือนกันแต่ความจริงนะมันไม่ใช่เธอมีทั้งพ่อมีทั้งยายครอบครัวอบอุ่นนางเอกเดินดุมดุมดุมจะเอาใช่ไหมกระชากมายายฉันอยู่ไหนอู้ทั้งต่อยทั้งทีบเออท่ามกลางหิมะไปเลยสิจ๊ะทันใดนั้นพระเอกฉันกำลังตามหานางเอกอยู่ไปเห็นคุณยายนอนสลบพิงอยู่ที่กระท่อมทางนี้ครับทางนี้แล้วก็เรียกสตาฟที่แบบตามหาช่วยกันอยู่ให้มารับตัวคุณยายไปตัดมาภาพนางเอกก็คือยายเลนะมันกำลังบีบนางเอกอยู่ฉันโดดเดี่ยวกว่าเธอชีวิตฉันยากกว่าเธอนะแต่เธอเอาแต่สนใจปัญหาของตัวเองไม่สนใจความรู้สึกฉันเลยแม้แต่นิดนางเอกฉันก็เอามือหนึ่งยันอีกมือหนึ่งไปคว้าหิมะมาฟาดถ้าเกลียดฉันขนาดนั้นทำไมถึงได้หมกมุ่นกับฉันนะคะเออนางเอกวะทั้งไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่งกับตูค่ะมาตัวติดตูอยู่ได้แล้วเสียงพระเอกก็ดังขึ้นคุณมิซาเดี๋ยวเลยนะเลิกบีบคอแล้วก็หันไป <laughs> มีพ่อใจดีแล้วยังคอยมีเจ้าชายปกป้องอีกแล้วเลยนะก็ปล่อยนางเอกแล้วก็ลุกขึ้นเดินหนีไปฮะ งง ฉันงง พระเอกก็วิ่งเข้ามาหานางเอกพอดี คุณมิสาคุณเป็นอะไรไหม ก็กอดปลอบใจกัน คุณโอเคไหมลูบหัว คุณไม่เป็นอะไรแล้วนะ ในขณะที่ยายเลนาก็คือเดินจากไป ฉันงง ตัดภาพมา อ้าวพอโทโมยะก็คือเพิ่งจะเดินทางแล้วก็เห็นร้านขายของชำก็เลยแวะเข้าไปข้างในเออด้วยสภาพสะบับสะบอมเพราะหนาวมาก หาซื้อที่ชาร์จแบตนะคะ เพราะมือถือมันแบตหมด พอเปิดมือถือได้มันก็เห็นเอา missed call พ่อ ก็เลยรีบโทรหาพ่อเกิดอะไรขึ้น โทโมยะแม่แกฟื้นแล้วนะ นึกว่าจะตุยที่แท้ยายเลนาที่มันทำตุบอย่างเงี้ยคือชกดังแม่ผัวจ้านางนั่นมันร้าย อย่าโดนหลอกอีกนะ ทั้งหมดก็เป็นเพราะมัน ถ้าเขาไม่โกหกผมว่าท้อง ผมก็ไม่ต้องแต่งงานกับเขา คงไม่ต้องเสียมิสะไป ผมไม่ไหวแล้ว ทันใดนั้นแม่ก็พูดว่าประกันชีวิตให้มันตุยๆไปซะ เดียนอันนี้น่ากลัวกว่า ไอ้นี่คุยโทรศัพท์กับแม่อยู่ เงยหน้ามองกระจกเห็นยายเลนามาโบกมือ bye bye ให้ โคตรน่ากลัวเลย ตัดภาพมาก็คือเลนากับไอโทโมยะนั่งรถกลับในเมืองด้วยกัน แม่คงไม่พูดอะไรยั่วโมโหเธอสิใช่ไหม แล้วมันก็กุมมือยายเรนะ ฉันอยู่ข้างเธอนะเรนะจัง เราโยนเรื่องร้ายๆทิ้งแล้วมาเริ่มต้นใหม่กันนะเรนะจัง ไอ้นี่ก็หันมาจุ๊บกัน ท่ามกลางทุกคนที่นั่งอยู่บนรถทัวร์ เออ เอาสิกำลังจุ๊บกันอย่างดูดดื่มยายเรนะลืมตาขึ้น ส่องมองตัวเองในกระจก มองไปเห็นชิงช้าสวรรค์ contest พอดี เธอจะลงที่นี่จริงๆหรอ คือฉันไม่กล้ากลับไปเจอหน้าพ่อแม่เธอน่ะ ขอเวลาทบทวนตัวเองสักคืนนะ ตัดภาพต่อมาอีกคือมิกุกับพระรองก็คือรอรับพระเอกกับนางเอกอยู่ที่บ้านพัก มิกุก็รีบเข้าไปกอดพี่ อย่าทำให้เป็นห่วงนักสิ คุณมิสะกอดแล้วก็เป็นอะไรมากไหมคะ โชคดีจริง ๆที่ปลอดภัยพระรองบอก แต่เรายังหาคุณเรนะไม่เจอ ตัดภาพมาที่โทโมยะโทโมยะมันนอนเล่นอยู่บ้าน มันก็หยิบเอกสารขึ้นมาดูเป็นเอกสารการทำประกันทำไว้ที่ร้อยล้านเยนวาซานผู้รับผลประโยชน์คือฮิราโนะโทมิยะ แล้วก็หันมาที่หน้าจอคือมัน search หาคำว่าวิธี call คนโดยไม่ทิ้งร่องรอย โอ้ยง่าวรู้ไหมว่าอาชญากรน่ะเขาตามหาได้เจอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากการที่ ไป search ในอินเทอร์เน็ตทันใดนั้นก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเรน่าจังเหรอ ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลคุณแม่ อยู่ดีๆ คุณแม่ก็หมดสติไปตอนนี้กำลังโคม่า ไอ้นี่ก็ฮะ รีบขับ รีบบึ่งขับรถไป อีกห้านาทีน่าจะถึง คุณแม่เป็นยังไงบ้าง แม่เหรอ พูดเรื่องอะไรน่ะ อยู่ดีๆยายเลนาก็เปลี่ยนน้ำเสียงเลยกำลังนอนหลับสบายอยู่มั้ง ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ที่ฉันทำร้ายแม่เธอขนาดนั้น แต่เธอกลับไม่ว่าอะไรฉันสักคำ ฉันแค่คาใจคำว่าโยนทิ้งไป เธอจะโยนหนี้ ยี่สิบหก ล้านทิ้งได้ยังไงล่ะ ฉันจำได้แล้ว ตอนแต่งงานแม่เธอบังคับให้ฉันทำประกันชีวิตราคาแพงลิบลิ่วเลย แม่คงจะกระซิบบอกมาแล้วสิว่าอยากใช้หนี้ให้หมดหมดไปใช่ไหม ก็เลยตั้งใจจะพาฉันไปเที่ยวและขอเอาเงินประกันเลยสิ โอ้ยเลยน้ำคือฉลาดแท้วะ ยังแกน่ะอาชญากรรม เธอต่างหากคือคนโง่อ่ะเถียงกันไปกันมา เธอต่อยแม่ฉันนะเว้ยแม่ง อ๋อ ขอโทษล่วงหน้าอีกเรื่องหนึ่งละกัน เมื่อคืนน่ะ เพื่อนฉันแอบเข้าไปในโรงรถของโทโมยะคุง ฮะ ไปแก้เรื่องเบรกนิดหน่อยอะชีหายแล้ว เบรกไม่ได้ พยายามเหยียบเบรกเบรกไม่ได้ เบรกไม่ได้ ความเร็วตอนนี้ก็อยู่ที่แบบร้อยกิโลเมตรอยู่ แบบนี้เรียกว่าป้องกันตัวได้ใช่ไหม เงินประกันชีวิตของโทโมยะคุง ภรรยาคนนี้ขอรับไปเองนะ <laughs> ไม่ตลกเว้ย ไปตุยซะ ตัดภาพมาที่บ้านนางเอกก็มีสายโทรเข้ามา มิสะโทโมยะคุงเรนาอยู่ด้วยหรือเปล่าตอนนี้อยู่ไหม ฉันไม่รู้อะไรแล้วทั้งนั้นโทโมยะคุงเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เคยที่จะทำตัวแย่ๆกับเธอเลยนะมิสะก็ร้องห่มร้องไห้ เอาคือเบรกเมื่อกี้ไม่แตกเหรอ มึงควรหยุดรถข้างทางได้ละค่ะ ทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดเลย ถ้าได้เกิดใหม่ ได้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง ฉันก็อยากเริ่มใหม่กับมิสะ อย่าบอกนะว่าจะย้อนเวลาอีก เรื่องไม่จบได้นี่ ฉันจะต้อง ฉันจะต้องเยียดนางเอกอึ้ง พระเอกอึ้ง อุ้ย น้ำสีแดงนองอาบกระจกแตกชนแรงมาก แล้วก็ตัดจบตอนที่เก้า